ประเทศไทยก้าวหน้า
ในช่วงนี้นำคุณผู้ฟังมาติดตาม Quick Big Win นะคะ 7 นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางศุภจีสุธรรมพันธ์ค่ะ ที่ท่านก็ได้ประชุมข้าราชการระดับสูง ก็มีพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ ร่วมประชุมผ่านซูมด้วยนะคะ เพื่อรับมอบนโยบาย 7 นโยบายค่ะ ก็ประกอบไปด้วย 1 ภาษีสหรัฐและการเจรจาการค้า 2 การค้าชายแดนไทยกัมพูชา 3 FTA และบุกตลาดใหม่ 4 ดูแลค่าครองชีพประชาชน 5 รักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตร 6 เสริมแกร่งผู้ประกอบการ SME และเพิ่มมูลค่าสินค้าไทย แล้วก็ข้อที่ 7 คือการปรับกฎระเบียบและการใช้เทคโนโลยีนะคะ มาติดตามแต่ละข้อกันนะคะ ข้อแรกก็คือเรื่องของการเร่งเจรจาในรายละเอียดการเรียกเก็บภาษีนำเข้าของสหรัฐ โดยเฉพาะการคำนวณสัดส่วนมูลค่าการผลิตในประเทศป้องกันการสวมสิทธิ์และกฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้าเพื่อให้บรรลุข้อตกลง แล้วก็สามารถที่จะลงนามข้อตกลงกับสหรัฐได้ภายในปีนี้ค่ะข้อที่ 2 คือปัญหาการค้าชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งขณะนี้เนี่ยได้รับผลกระทบอยู่หลายกลุ่มนะคะ ทั้งประชาชนที่จะต้องเข้าไปดูแลค่าครองชีพเฉพาะหน้าผ่านโครงการธงฟ้าในทุกจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ชายแดน หลังจากนั้นก็จะมีการจัดทีมลงพื้นที่เพื่อรับฟังความต้องการของแต่ละชุมชน ขณะที่เกษตรกรและผู้ประกอบการก็จะต้องช่วยเพิ่มช่องทางการตลาดทั้งการเข้าร่วมมหกรรมธงฟ้าและมหกรรมการค้าชายแดนข้อต่อมาค่ะนโยบายที่ 3 การผลักดันการเจรจาการค้าเสรีหรือว่า FTA ที่ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 14 ฉบับกับ 18 ประเทศนะคะก็จะเร่งเจรจาฉบับใหม่ๆที่กำลังดำเนินการทั้งไทยศรีลังกาไทยภูฏานไทยเอฟตาโดยถ้าหากว่าแล้วเสร็จนะคะจะมี FTA รวม 17 ฉบับกับ 24 ประเทศนอกจากนี้กำลังเร่งเจรจา FTA ไทยกับสหภาพยุโรปหรือว่า EU แล้วก็ไทยเกาหลีใต้ด้วยรวมถึงตลาดศักยภาพนะคะ ส่วนข้อมูลยอดส่งออกไทยช่วง 8 เดือนของปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคมนั้นเติบโตอยู่ที่ 13.3% คาดว่า 4 เดือนที่เหลือของปีนี้มูลค่าการส่งออกเฉลี่ย 24,000 ล้านเหรียญสหรัฐก็จะทำให้ภาพรวมการส่งออกทั้งปีเป็นบวกเติบโตได้ 6-7% สามารถที่จะนำรายได้เข้าประเทศสูงกว่า 10 ล้านล้านไปจนถึง 12 ล้านล้านบาท นโยบายที่ 4 นะคะนโยบายเรื่องของการดูแลภายในประเทศก็คือการลดค่าครองชีพที่ทำแล้วทำอยู่อย่างต่อเนื่องจากมหกรรมธงฟ้าที่มีกว่า 1,300 ครั้งต่อปีนะคะรวมไปถึงมหกรรมธงฟ้าในช่วงเทศกาลต่างๆก็คาดว่าจะลดค่าครองชีพได้กว่า 5,000 ล้านบาทที่สำคัญนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าจะหยิบยกความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องของค่ายาและเวชภัณฑ์โรงพยาบาลเอกชนที่มีราคาสูงมาทำอีกครั้งเบื้องต้นจะเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน เลือกซื้อยาจากที่อื่นแทนได้โดยดึงโรงพยาบาลมาลงนามความร่วมมือค่ะนโยบายข้อที่5คือการรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตรที่จะวางปฏิทินพืชเกษตรสำคัญทั้งข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังปาล์มน้ำมัน ผลไม้และพืชสามหัวนะคะทั้งผลผลิตความต้องการวางแบบล่วงหน้าไปจนถึงการหาตลาดใหม่เพื่อส่งออกสินค้าเกษตรและมาตรการแก้ไขปัญหาในระยะยาวโดยเฉพาะการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวมีทั้งเรื่องของการพัฒนาพันธุ์ข้าวที่ตรงกับความต้องการของตลาดเพิ่มผลผลิตต่อไร่และหันมาเพิ่มสัดส่วนพืชมูลค่าสูงที่ตรงกับความต้องการของตลาดทดแทนส่วนแผนรองรับในช่วง 4 เดือนนี้จะเน้นลดต้นทุนการผลิตผ่านโครงการธงเขียวสนับสนุนปุ๋ยราคาถูกการชะลอการขายช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดผ่านการให้สินเชื่อเพิ่มสภาพคล่องและมาตรการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทเป้าหมาย 4.63 ล้านครัวเรือนไปจนถึงแผนเร่งรัดการส่งออกข้าวด้วยนะคะนโยบายที่ 6 เสริมแกร่งผู้ประกอบการ SME และเพิ่มมูลค่าสินค้าไทยก็จะมีแผนงาน 6 มิติตั้งแต่หาตลาดใหม่เพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการโดยการเพิ่มสินค้าที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ยกระดับร้านอาหารไทย Select สินค้าตรา Thailand Trust Mark การพัฒนาเพิ่มศักยภาพการช่วยให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพิ่มช่องทางตลาดผ่านอีคอมเมิร์ซแล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์มของทางกระทรวงพาณิชย์นะคะที่ง่ายต่อการเข้าถึงมาช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้ประกอบการส่วนข้อที่7นะคะเป็นนโยบายเรื่องของการปรับกฎระเบียบและใช้เทคโนโลยีก็จะมีการใช้เรื่องของ AI นะคะมาในการวิเคราะห์ด้วยนะคะว่ามีอุปสงค์อุปทานของสินค้าอย่างไรบ้างเพื่อให้มาตรการทางการค้านั้นทันต่อสถานการณ์แล้วก็ขยายช่องทางอีคอมเมิร์ซให้กับสินค้าท้องถิ่นเข้าสู่ตลาดสากลนะคะนี่เป็นข้อมูลภาพรวม7นโยบาย Quick Big Win ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นางศุภจีสุธรรมพันธ์
ประเทศไทยก้าวหน้า